สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาออกแบบรายงานยอดขายสินค้าในแต่ละกลุ่มลูกค้า เปรียบเทียบเดือนและให้แสดงยอดขายที่มีค่ามากกว่า 20,000 เป็นตัวหนา สีน้ำเงิน Export เป็น Excel นะคะ เราจะเข้ามาที่โปรแกรม เลือกที่ Business Intelligence นะคะ หลังจากนั้นให้เราดับเบิลคลิกที่ Business Intelligence แล้วมาเลือกที่ระบบขายนะคะ ดับเบิลคลิกที่วิเคราะห์การขาย มาเปลี่ยนช่วงวันที่นะคะ ให้เป็นวันที่ 1 เดือน 1 2552 ถึงวันที่ 31 เดือน 12 2552 นะคะ กดโอเคค่ะ โปรแกรมก็จะดึงข้อมูลมาให้เรานะคะ ก็จะเห็นสัญลักษณ์กลมๆตรงนี้นะคะ ให้เราไปกดคลิก พอเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะเอาข้อมูลที่เราไม่ใช้ออกไปนะคะ ก็คือวันที่ ชื่อย่อสินค้า มูลค่าหลังหักส่วนลดนะคะ ให้เรามาคลิกตรงที่ Drop Filter File Here นะคะ เพราะว่ามันเป็นตัวเลขนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะเพิ่มกลุ่มลูกค้าโดยไปคลิกที่ Customization นะคะ ให้เราเลือกที่ชื่อกลุ่มลูกค้านะคะ แล้วกำหนดเป็น Row Area หลังจากนั้นก็ให้เรา Add to ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้ชื่อของกลุ่มสินค้ามานะคะ ต่อไปนะคะ เราจะไปเพิ่มยอดขายในแต่ละเดือน ให้กดเหมือนเดิมค่ะ Customization แล้วไปเลือกที่ เดือนตัวเลขกดกากบาทออกนะคะ เลือกที่ เดือนตัวเลข วันที่เดือนตัวเลขวันที่เอกสารนะคะ เปลี่ยนเป็น Column Area นะคะ หลังจากนั้นก็ Add to นี่นะคะ เราก็จะได้ สิ่งที่เราต้องการนะคะ คือชื่อกลุ่มลูกค้า แล้วก็ยอดขายของแต่ละเดือนนะคะ หลังจากนั้นเราจะมาเปลี่ยนตัวอักษรนะคะ ยอดขายที่มีมากกว่า 20,000 นะคะ เป็นตัวหนาสีน้ำเงิน โดยจะไปที่ปรับแต่งคุณสมบัตินะคะ เราคลิกที่ Style Condition นะคะ เลือกที่ Highlight Condition ตรง Condition นะคะ เราจะมาเลือกคือ Greater or Equal คือมันแปลว่า มากกว่าหรือเท่ากับนะคะ ตรงนี้ให้ใส่เป็น 20,000 แล้วเราจะมาเลือกรายการที่เราต้องการนะคะ ให้เรากดถูก ส่วนรายการที่เราไม่ต้องการ Gain to Sale ให้เราเอาเครื่องหมายถูกออกนะคะ Costume Total Sale ก็เอาออกค่ะ Total Sale ก็เอาออกค่ะ หลังจากนั้น ให้มาตรงฟอนต์นะคะ ตรงบอทนะคะ ให้เราเปลี่ยนเป็น To หลังจากนั้นเลื่อนลงมานะคะ เราจะ มาเปลี่ยนเป็นสีนะคะ เปลี่ยนสีเราจะเปลี่ยนเป็น สีน้ำเงินนะคะ หลังจากนั้นก็ add ค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะได้ตัวเลขที่มากกว่า 20,000 นะคะ เราจะเอาชื่อกลุ่มสินค้ามาไว้ด้านหน้านะคะ ขออภัยค่ะ เราจะปรับแต่งนะคะ ให้มันมีขนาดที่เหมาะสม เนี่ยค่ะ เราก็จะเห็นจำนวนที่มากกว่า 20,000 นะคะ ก็จะเป็น ตัวหนา ที่เราต้องการนะคะ ตัวหนาสีน้ำเงิน หลังจากนั้นให้เรา ไปบันทึกนะคะ โดยคลิกที่ Main Menu เข้าไปที่ Grid ค่ะ เลือก Export Document นะคะ เลือกที่ Excel แล้วก็จะเปลี่ยนชื่อนะคะ เพื่อไม่ให้ซ้ำไปซ้ำกับอันแรกนะคะ เป็น 02 กด Save ค่ะ โปรแกรมก็จะถามว่าต้องการเปิดไฟล์ที่เรา Export มาหรือไม่ เรากด Yes ค่ะ นะคะ เราก็จะได้ Excel นะคะ วิเคราะห์การขายนะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 เดือน 1 52 ถึงวันที่ 31 เดือน 12 52 นะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับรายการนี้ค่ะ ให้เรากดออกได้เลย